สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลมิ่งอีซูซุอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้มิ่งจะพาลูกค้ามาชมคันนี้เลย รุ่น CAB4 2.2 เกรด Z นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยตัว MaxForce เดี๋ยวเรามาดูออปชันกันเลยว่าคันนี้มีออปชันอะไรบ้าง มาเริ่มกันที่กระจังหน้ารถเลย กระจังหน้ารถจะเป็นแบบ two-tone นะคะ จะเป็นสีดำตัดกับสีโครเมียม โลโก้ isuzu ก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ ไฟหน้าไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบ LED เหมือนกัน มาต่อกันที่ล้อแม็ก ล้อแม็กตัวนี้จะขนาดขอบ 16 นิ้วนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างค่ะตัวนี้ ไปดูกันที่ด้านท้ายก่อนเลย ไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะลูกค้า ตัวนี้จะมีโลโก้สัญลักษณ์ตัว 2.2 MaxForce ให้ตรงที่ฝาท้ายด้วยเป็นโลโก้รุ่นของเขาก็คือจะเป็นรุ่น Z เกรด Z เลย มีกล้องมองท้ายขณะถอยที่ built-in มาจากโรงงานเลยจะอยู่ตรงด้ามมือจับเปิดฝาท้ายตรงนี้นะคะ กันชนท้ายก็เป็นกันชนท้ายที่มาจากโรงงานติดตั้งมากับตัวรถเลยเดิมๆไม่ได้ติดตั้งเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมภายในห้องโดยสารกัน รุ่นนี้ก็จะเป็นกุญแจแบบรีโมทแล้วนะคะลูกค้า ระบบพวงมาลัยก็จะเป็นระบบพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่มีระบบ cruise control ที่สามารถล็อกควบคุมความเร็วแปรผันได้ตรงนี้นะคะ หน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้ว เชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay ได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นพวกที่จุดบุหรี่ที่เขาเรียกกัน มีแอร์ปรับระดับแบบ manual นะคะ ลูกค้าตัวนี้เกียร์ 6 สปีด เกียร์ถอยหลังตัวนี้ก็จะยกวงแหวนแล้วก็ดันขึ้นสุดเลยนะคะ ลูกค้า เกรด Z ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังให้แล้วนะจ๊ะดูอันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังเดิมๆที่มาจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวให้มาดูแอร์ตอนหลัง ถ้าในเกรด Z นะคะ ลูกค้า แอร์จะมีแอร์ตอนหลังให้ที่มาเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ ปิดแล้วก็ขออีกคลิปหนึงเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรุ่นนี้ ถ้าลูกค้าสนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามเซลมิ่งอีซูซุได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ